ตำนานถนนสุดเฮี้ยนในไทย มีถนนหลายเส้นในไทยที่เป็นตำนานและมีเรื่องเล่าต่อๆกันมา ซึ่งฉายาของถนนเหล่านี้นอกจากชวนให้หลอนเวลาขับผ่าน ยังถือว่าเป็นจุดอันตรายอีกด้วย เริ่มด้วย โค้ง100ศพ จังหวัดสงขลา โค้งแห่งนี้เป็นที่กล่าวขานของชาวบ้านเคลียง ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 42 เป็นทางโค้งหักศอกสลับไปมา และมีต้นไม้จำนวนมากขึ้นสองข้างทาง ทำให้ยากต่อการมองเห็นเมื่อมีรถขับสวนมา นอกจากนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน จนต้องนิมนต์พระเกจิชื่อดังของภาคใต้มาสวดขอร้องผีตายโหงและดวงวิญญาณเลยทีเดียว โค้งบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โค้งนี้เป็นจุดอันตราย ที่ตั้งอยู่บริเวณทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอบางสะพานกับอำเภอบางสะพานน้อย เป็นโค้งขึ้นเนินซ้อนกันถึง3โค้ง ช่วงขึ้นทางโค้งที่1ถนนจะถูกบีบแคบลง ทำให้ผู้ขับขี่ที่ไม่คุ้นชินกับเส้นทางมักขับมาด้วยความเร็วสูงจนเกิดอุบัติเหตุ โดยมีคนในพื้นที่เล่าปากต่อปากว่ามักเจอวิญญาณเร่ร่อนอยู่บ่อยครั้ง ถนนเส้นลาดพร้าว หน้าซอยลาดพร้าว 64 ตรงจุดนี้ เคยมีข่าวว่ามีคนเมาแล้วขับรถชนเข้ากับสะพานลอย ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เชื่อกันว่าวิญญาณเฮี้ยนมาก พ่อค้าแม่ค้าบริเวณนี้ มักเห็นวิญญาณมายืนโบกข้างถนนในตอนกลางคืน เล่นเอาคนที่ขับผ่านขนลุกไปตามๆกัน ถนนสุขุมวิทสายเก่า บริเวณโค้งกรอกยายชาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ริมถนนสายนี้จะมีป้อมตำรวจสายตรวจตำบลเนินพระตั้งอยู่ เรื่องราวความเฮี้ยนคือ ทุกครั้งที่มีตำรวจหน้าใหม่เข้าประจำการ และถึงเวรต้องเฝ้าป้อม มักเจอหญิงชุดขาวเข้ามาทักทายเสมอ ที่แห่งนี้มักมีรถแหกโค้ง มาที่ป้อมตำรวจอยู่เสมอๆ โค้งเหมืองผา อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โค้งเหมืองผา หรือโค้งปากท่อตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 107 มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนอุบัติเหตุทางถนนอธิบายว่า โค้งนี้มีข้อบกพร่องตามหลักวิศวกรรมจราจรหลายจุด โค้งมีลักษณะเป็นตัว S ที่ค่อนข้างแคบ เส้นทึบไม่ชัดเจน ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นรถเลนอื่นน้อยลง ใครมีโอกาสขับผ่านเส้นทางไหนก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดี จากเรื่องเล่าในตำนาน